สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางของสาวน้อง เอ้ย ของสาวลับแลเด้อค่ะ งวดวันที่ 16 นาฬิกา เอ้ย งวดวันที่ 16 เดือน 4 เด้อค่ะ หรือว่าเดือนเมษาเด้อค่ะ 65 เด้อค่ะ กะมื้อนี้วันพุธวันที่ 13 เด้อค่ะ เดือนเมษายน 65 ค่ะ กะตอนนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกา 22 นาทีแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก่อนที่ว่าจะไปติดตามแนวทางของสาวลับแลเด้อค่ะ ค่ะ กะมาจะพรีเซนต์ตัวยาเด้อค่ะ แคลแม็กแคลเซียมเด้อค่ะ กะเป็นยาที่ว่าเสริมสร้างกระดูกและฟัน และกะผู้ใดที่ว่าปวดข้อปวดเข่าเด้อค่ะ ก็แนะนำว่ายาตัวนี้เลยเด้อค่ะ ยาแคลแม็กแคลเซียมค่ะ ผู้ใดปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกกระเดี่ยว โรคเกาต์ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ก็คือว่ายาแคลแม็กหรือแคลเซียมได้เลยเด้อค่ะ ค่ะ และก็ผู้ใดที่ว่าสนใจสครับสบู่เด้อค่ะ เป็นสบู่ผิวขาวค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อแอดมาได้เลยเด้อค่ะ ก็สิมีของแถมให้เด้อค่ะ สองอย่างเด้อค่ะ สองอย่างเด้อของแถมค่ะ แล้วก็สิเป็นกาแฟเด้อค่ะ กาแฟ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ มีสารสกัดเด้อค่ะ จาก บ่ว่าสิเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หรือว่าสิเป็นสารสกัดจากสมุนไพรเด้อค่ะ กะมีทั้งเบิด 23 ชนิดค่ะ กะติดต่อแอดมาได้เลยเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาติดตามแนวทางเด้อค่ะ ก็มาเบิ่งกันเด้อค่ะ ว่าสาวลับแลสิมีตัวใดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันแหน่เด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ โอ้ย ลูกไห้กะสิบ่แม่นเลขเข้าบ่ค่ะ เลขกะสิบ่เข้าอีกบ่ค่ะ งวดนี้ค่ะ เลขของสาวลับแลนี่ย้านเข้าอีกอยู่ค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 3 แล้วเด้อค่ะ ที่ว่าแนวทางเพิ่นเข้าค่ะ เลขสามตัวเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็วิ่งบนเด้อค่ะ 1 ฟันขาด จับคู่ก็สิมี 97 98 17 18 ค่ะ ตรงๆ ห้ามกลับเลยเด้อค่ะ ผู้ใดที่ว่าสนใจยาค่ะ กะ หรือว่าซื้อของนำเพิ่นสิเป็นยาแคลแม็กแคลเซียมเด้อค่ะ ผู้ใดที่ว่าปวดข้อปวดเข่าเสริมข้อกระดูกทับเส้นประสาทค่ะก็แนะนำว่ายาตัวนี้เลยเด้อค่ะ ค่ะแล้วก็กาแฟค่ะเพื่อสุขภาพค่ะก็ติดต่อเพิ่นได้เลยเด้อค่ะเบอร์เพิ่นก็อยู่ในนี้แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง 0970214641 อีกเบอร์หนึ่งก็สิมี 0942361464 ค่ะและก็เลขวิ่งสายทหารเด้อค่ะเพิ่นให้มา5วิ่งหาล้าน วิ่ง 5มา5ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อค่ะแล้วก็เลขวิ่งสายโจร1บนเด้อค่ะก็เลขประมูลก็สิเป็น6เด้อค่ะเลข3ตัวเพิ่นก็สิมี416 417 418แล้วก็419ค่ะแล้วก็465 467 468 469ค่ะก็เลือกเอาเลยเด้อค่ะ ค่ะหรือว่าซื้อทั้งเบิดนี่ก็เลยได้ก็ได้เด้อค่ะเลขเพิ่นเลข3ตัวเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะก็ เข้ามา3งวดแล้วเด้อค่ะ2-3งวดแล้ว ค่ะ ก็ฝากแนวทางของเพิ่นไว้นำแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยผู้ใดที่ว่า ถูกแนวทางนำเพิ่นก็ ซื้อไอ้แคลแม็กแคลเซียมยาเสริมสร้างกระดูกและฟันค่ะ ช่วยอาการปวดข้อปวดเข่าไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทค่ะแล้วก็โรคเกาต์ค่ะ ค่ะหรือว่าผู้ใดที่ว่านอนกรนก็ ยาตัวนี้เลยเด้อนอนกรนแบบบ่รู้ตัวค่ะก็แนะนำว่า เป็นยาที่แบบ รักษาดีมากเลยเด้อค่ะตอนนี้ของเพิ่นก็ขายดีเด้อค่ะยาแคลแม็กแคลเซียมค่ะเป็นยา ไอ้ลดอาการปวดข้อปวดเข่าไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทโรคเกาต์นี่ค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลขของเพิ่นแนวทางของเพิ่นค่ะ แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะ ค่ะแนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ยลูกสาวฮ้องเลขสิเข้าอีกแล้วเลข3ตัวนี่ แอดก็มักเลขเพิ่นอยู่เด้อค่ะ416กับ417ค่ะ ค่ะ ก็ฝากแนวทางไว้นำแหน่เด้อค่ะเพิ่นก็เน้นมาให้เด้อค่ะ2ตัวบนเพิ่น2ตัวเพิ่นก็เน้นมาให้17ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางของเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ ช่วยกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เด้อค่ะให้แหน่เด้อค่ะสิได้บ่พลาด คลิปที่แอดนำมาเสนอเด้อค่ะอันนี้ก็คือแนวทางของเพิ่นค่ะ ค่ะ ลูกสาวก็ให้เพราะลูกสาวแล้วก็เลขสิเข้าคักๆแล้วค่ะดังตึ้มๆอีกแล้วค่ะงวดนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่เด้อแนวทางของเพิ่นค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนวทางของเพิ่นกะเข้าอีกแล้ว เพราะว่าลูกสาวกะให้แล้วค่ะ ลูกสาวให้นี่ก็แสดงว่าแนวทางเข้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้ยามใดเลขเข้ายามนั้นค่ะ สามตัวคักๆค่ะ แอดว่างวดนี้สามตัวคักๆค่ะ ก็ฝากแนวทางของเพิ่นไว้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขของเพิ่นจั่งใดก็เข้าค่ะ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนะนำเป็นสื่อกลางแนะนำเสนอค่ะ ผู้ใดที่ว่าสนใจลอตเตอรี่ก็อุดหนุนลอตเตอรี่กับแอดก็ได้เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดปวดข้อปวดเข่า โรคเกาต์ ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ กินมื้อละ 2 เม็ดค่ะ หลังอาหารเช้าและเย็นค่ะ หลังอาหารเช้าและเย็นเด้อค่ะ นี่คือแนวทางของเพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็กินได้เด้อค่ะ ยาค่ะ ส่วนมากก็สิมีผู้เฒ่าผู้แก่เด้อค่ะ ที่ว่าปวดข้อปวดกระดูกนี่ค่ะ คือดีมากเลยเด้อค่ะ มี อย. ค่ะ ค่ะ กะขอฝากคลิป ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ